เออจุดเริ่มต้นของการขายตลาดนัดนะคะ ก็เริ่มขึ้น ทีนี้พอไปตามนัดไว้เวลาที่มันขายได้มันก็ดีใจอะเนาะมันก็แบบว่ามีความสุขอะเออมันก็มีความสุขที่แบบเราทำเราขายของได้เรามีอะไรทำแล้วเว้ยเราแบบ เวลาที่มีลูกค้ามาซื้อมันก็สนุกไงมันก็ชอบไง แต่พอขายไปได้สักพักเนาะคนเราอะมันก็ลองเนาะลองสินค้า เอ๊ะไอ้นี่มันขายอะไรวะลองซื้อกินดูซิเออ จากการที่เขาสงสัยว่าเราขายอะไรอาทิตย์หนึ่งผ่านไปขับรถผ่านตึ้งตึ้งเห็นทอดขายเห็นทำอะไรเอ๊ะแปลกตาดีเขาก็เริ่มเข้ามาซื้อ พอเริ่มมาซื้อมาลองกินเฮ้ยอาทิตย์แรกนี่ขายดีพลุแตก แต่อาทิตย์ถัดมาเงียบอะไรเงี้ยเออพอมันไปไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนสินค้าใหม่ เปลี่ยนแบบ จากเป็นพิซซ่าทอดแล้วก็มาขายพิซซ่าสไตล์อิตาลีพวกข้าวซองพิซซ่าพับอะไรเงี้ยไปเปิดร้านอย่างหรูเลยนะ ก็จะมีลูกค้าบางคนก็รู้สึกเฮ้ยอะไรวะไม่เหมือนพิซซ่าบ้านเราเลย
พิซซ่าแท้ original คือมันไม่หวานไง มันก็จะกรอบๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางคนบอกว่าเอ้ยชอบชอบสไตล์นี้เขาก็จะมากิน ก็แต่ว่ามันไปไม่รอดไงทุกคน พอเปิดร้านปุ๊บในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โควิดก็ยังไม่หาย แล้วไปอยู่ในจุดที่มันไม่มีลูกค้า การขายของตามร้านหรือว่าขายตามตลาดนัดมันไม่ใช่ง่าย ๆ นะ พอสถานที่ place ใช่ไหมสถานที่ไม่ดีไม่มีลูกค้า มันก็ไม่มีคนซื้อ ถึงแม้ว่าราคาเราจะถูกเนี้ยถาดละสี่สิบเก้าห้าสิบเก้าอ่ะใครทำได้วะ เออ <laughs> ได้อะไรวะ แล้วก็ไปเช่าร้านเดือนละสามพันอย่างเงี้ย เออ
แล้วพออาทิตย์แรกเว้ยอาทิตย์แรกก็คนก็เห็นการเปิดร้านใหม่เขาก็สนใจนะว่าเฮ้ยอีนี่เปิดร้านอะไรวะพิซซ่าเหรอมาลองกินดูหน่อยสิแล้วอีกแบบอีกอย่างร้านข้างๆเขาก็ช่วยโปรโมท ร้านเราอยู่ข้างๆโรงพยาบาลเว้ยแล้วก็ร้านข้างๆเขาอร่อยนะเขาก็ไปช่วยโปรโมทเนาะก็ทำให้คนมาลองพอลองอาทิตย์แรกนะหุ้ยทำไมยอดขายดีจังอบไม่ทันเลยต้องไปซื้อเครื่องอบเพิ่ม มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันชุ่มฉ่ำแล้วกูต้องขายดีแน่ๆเลยขายพิซซ่าสไตล์อิตาลีแบบพิซซ่า real ๆพิซซ่าแท้ๆอะไรเงี้ยไม่มีใครไม่เหมือนใครแต่หารู้ไหมว่าพออาทิตย์ถัดมาเว้ยเงียบยังกับเป่าขลุ่ยแบบเงียบยังกับป่าช้าไม่มีใครมาซื้ออะเก็บของกลับบ้านเลยค่ะอยู่ต่อก็ไม่รอดติดหนี้อย่างเดียวเออแทนที่จะแบบ ไม่มีขายไม่ได้ ยังดีกว่าไม่ไม่มีหนี้ไม่ไม่ใช่สิขายได้น้อยแล้วไม่มีหนี้ยังดีกว่าที่เราอยู่ดันทุรันไปแล้วกลายเป็นจากไม่มีหนี้กลายเป็นมีหนี้แบบนี้ก็ไม่ก็ไม่ดีเราก็เลยตัดสินใจกลับบ้านค่าเช่าก็สามพันต่อเดือนมันไม่แพงเลยนะถ้าขายได้นะแต่ว่ามันขายไม่ได้ไงก็เลยกลับมาต่างกลับมาอยู่บ้านนอกอีกเหมือนเดิม